นะครับ วันนี้เรามายืนตรงไหนกันครับยังไงบ้างลองอธิบายให้ฟังนิดนึงครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศาลเจ้าพระหยกขาว อยู่ถนนสหกรณ์ ตำบลบางยะแพรกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครใกล้กับโรงเรียนสามชัยวิเทศศึกษา ก็ขอเท้าเรื่องไปเลยครับว่าเมื่อปี 2544 ที่มีการสร้างโรงเรียนสามชัยก็มีการดำริว่าจะสร้างศาลเจ้านะฮะแล้วก็ศาลเจ้านี้ก็สร้างมาใช้เวลา 5 ปีกว่า ผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานกับท่านดร.แสงชัยโสธีวรกุลนะครับ ที่ด้วยช่วยกันสร้างศาลเจ้าพระหยกขาวนี้ขึ้นมานะครับใช้เวลา 5 ปีกว่า ต้องขอเรียนเลยครับว่าที่นี่นะครับนะฮะสร้างโดยฝีมือคนไทยนะฮะคนไทยทั้งหมดเลยที่จะอยู่กระทุ่มแบนนะฮะ เงินในการก่อสร้างจากดร.แสงชัยโสธีวรกุลและบริษัทและครอบครัวและก็ญาติพี่น้องและก็เพื่อนฝูงนะครับซึ่งมีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศหลายๆประเทศเมื่อวานนี้ก็มากันเยอะวันนี้มาก็เยอะนะครับงานก็จะเริ่มตั้งแต่ 18 ถึง 22 มีนาคมนะครับสิ่งที่ ไฮไลท์ของงานก็คืออุปรากรจีนจากประเทศจีนซัวเถานะครับนะฮะ โด่งดังมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะฮะจะเล่นประมาณ1 ทุ่มนะฮะ วันที่ 18 ถึง 21 แล้ววันที่ 22 ก็จะมีการซี่โกหรือวิธีการแจกข้าวสารนะที่บริเวณศาลเจ้าพระหยกขาวอยู่ถนนสหกรณ์ตำบลบางยะแพรกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับถ้ามีโอกาสเชิญมานะครับหลังจากหมดงานนี้แล้วท่านมาดูสถาปัตยกรรมการก่อสร้างรูปแบบต่างๆสวยสดงดงามนะครับเป็นที่เชิดหน้าชูตาเป็นแลนด์มาร์คส่วนหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาครหรือของภาคกลางก็ว่าได้เลยนะครับขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับผม
ตรงนี้เส้นทางที่เราเดินทางมานี่ ยังไงบ้างครับเส้นทางที่เราเดินทางมาตรงนี้
อยู่ที่ถนนสหกรณ์นะครับข้ามสะพานมหาชัยมาหรือจะมาถนนไทยแลนด์ริเวียร่าถนนพันท้ายก็ได้นะครับถนนสหกรณ์ตำบล บางยะแพรกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับผม